ของคุณศิวัฒน์นะครับ เป็นงานแก้นะครับ อันนี้ก็คือ เป็นงานแก้ไข จากที่คุณศิวัฒน์แจ้งมาหลังจากที่ผมส่งไปถึงนะครับ ก็จะมีอาการ เส้นด้านข้างหายนะครับ ก็ส่งมาแก้ไขนะครับ แล้วก็บอกว่าปุ่ม Setup เข้าไม่ได้นะครับ อันนี้ผมก็กดให้ดูนะครับเนี่ย กดให้ดูนะครับว่ามันติดนะฮะ ผมลองกดเข้าไปในตัว เมนู 1นะครับ แล้วก็ลองกด Setup ให้ดูนะครับ นี่ครับ Setup ได้เรียบร้อยนะครับ ก็คือ มันติดทุกปุ่มนะครับ เพราะว่ามันปุ่มมันไม่เสียนะครับ ตัวเครื่องมันยังดีอยู่นะครับ บวกลบหารคูณนะฮะ ทีนี้ หลังจากที่ส่งไปเนี่ย อยากจะให้ลูกค้าเนี่ย วางนะครับ การวางเนี่ยนะฮะวาง คือจริงๆอ่ะถ้าเกิดออกมาจากโรงงานอ่ะ คุณจะวางแนวไหนก็ได้นะฮะ แต่ว่า อันนี้ฝากถึงทุกคนเลยนะครับ ก็คือ เวลาเราจะวางเครื่องคิดเลขเนี่ยนะ เราวางอย่างนี้นะฮะ มันจะปลอดภัยนะครับผม ปลอดภัยกว่านะครับ ปลอดภัยกว่าเราวางแบบนี้นะฮะ ถ้าวางแบบนี้นะครับ วางแบบเนี้ย มันจะปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยกว่า เนื่องจากว่าถ่านเนี่ยมันอยู่ด้านล่างนะฮะ วางแบบนี้นะฮะ การวางนะครับ เราอย่าวางแบบนี้นะครับ อย่าวางแบบนี้ เพราะว่าเวลาเราไม่ได้ใช้งานนานๆเนี่ย น้ำกรดมันจะออกมานะครับ เผื่อว่าน้ำกรดมันจะออกมานะ เนื่องจากแต่ละคนก็ใช้ถ่านแบตเตอรี่เนี่ยนะ ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่ายี่ห้อไหนมันจะทำลายเครื่องบ้างนะครับ แต่ก็เห็นมาหลายหลายเครื่องแล้วนะครับ หลายเครื่องแล้วก็คือต้องป้องกันเอาไว้หน่อยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือการสั่นสะเทือนนะครับ การสั่นสะเทือนเนี่ยบางคนเนี่ยนะฮะ เหมือนกับตอนใหม่ๆใช่ไหมฮะ ซื้อมาจากบริษัท Casio เนี่ยนะครับ ก็คือคุณจะ แบบตบปลื้ดเข้าไปดังแก๊กเลยนะ แต่ว่าหลังจากที่ซ่อมมาเนี่ยเราต้อง ละมุนละม่อมหน่อยนะฮะแบบนี้นะฮะเนี่ย คือเราจะไม่สามารถที่จะกดเข้าไปแบบนี้แบบกดเหมือนใหม่นะฮะได้ เพราะว่าสายจอเนี่ยมันย้ำมาแล้วนะครับ มันได้ย้ำมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยความแข็งแรงของสายจอเนี่ยมันต้องระวังนะครับ บางคนก็ไม่เข้าใจนะครับ ก็คิดว่าเหมือน ของที่ซ่อมเนี่ยมันเหมือนกับของมือหนึ่งหรือยังไงไม่ทราบได้นะครับ ก็คือใช้ปกตินะฮะ ใช้ปกติก็คือนี่ฮะกดปื๊ดดันปั๊บเข้าไปเลยนะฮะประมาณนี้ก็คือ เราต้องละมุนละม่อมหน่อยนะเนี่ย ต้องช่วยมันหน่อยนะครับ เพราะว่ามันอายุแก่แล้วนะครับ20 กว่าปีแล้วนะครับ จะ 20 แล้วเนี่ยก็คือ เราต้องเข้าใจนะฮะต้องเข้าใจธรรมชาติของสายแพนะครับคือถ้าเกิดเรา แบบ กดเข้าไปเนี่ยนะฮะกดแบบ นะกดเดี๋ยวผมหาเครื่องใหม่ๆมากดให้ดูนะว่ากดยังไงนะ เนี่ยกดอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็ส่งซ่อมนะครับของคุณบีนะผมก็จะซ่อมให้เนี่ยนะ คือบางคนเนี่ยก็แบบนี้เลยนะผมเห็นเนี่ยป๊อกแบบนี้แหละเนี่ย คือคุณเข้าใจว่าเนี่ยมันเปลี่ยนจอใหม่มาด้านหลังนะครับเปลี่ยนจอใหม่มาปุ๊บทีนี้คุณใช้แบบนี้มันไม่ได้แล้วนะเพราะว่า มันเกิดการสั่นนะครับเวลาเรา ไปชนกันเนี่ยเลื่อนมาชนกันเนี่ยแน่นอนสายแพมันจะมีการสั่นสะเทือนด้านในนะครับ ซึ่งสายแพเนี่ยมันหลุดแน่นอนนะครับเพราะว่าเรา ACF ใหม่นะครับ การ ACF เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันมีคุณภาพที่ ดีเลิศเลยนะ ก็ต้องทำจากโรงงานนะครับซึ่งก็มีเครื่อง ต้องมีเครื่องนะฮะเป็นแสนบาทนะฮะซึ่งผมก็ไม่มีงบประมาณขนาดนั้นนะครับผมก็เลยต้องใช้ ฟิล์มมากดเองนะครับการกดเองเนี่ยแน่นอนว่ามัน ไม่ได้กดด้วยแรงที่ มันถูกต้องนะครับแล้วก็อุณหภูมิก็ไม่ถูกต้องนะครับเวลาก็อาจจะไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องช่วยนะครับช่วยในการ ใช้เครื่องนะครับให้มัน ละมุนละม่อมนะครับเนี่ยมันจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับเพราะว่ามันแก่แล้วนะ ประมาณนี้นะครับก็ฝากเอาไว้สำหรับทุกท่านนะครับก็ คืองานแก้เนี่ยมันแก้ได้นะผมแก้ให้ฟรีนะครับแต่ว่าขอว่าค่าส่งนะครับอย่า เอาเปรียบผมมากนักนะครับเนื่องจากว่าคือมันไม่ได้เป็นความผิดที่ผมนะครับไม่ว่าคุณจะให้ใครซ่อมให้ก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าสายแพมันอายุมากนะเดี๋ยวผมจะให้ดูสายแพนะครับ สายแพของเครื่องเนี่ยนะครับมัน มีบาง นี่ สายแพมันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ เนี่ยสายแพของจอเนี่ยนะครับเครื่องนี้จอแตกนะครับนี่ส่งมาแบบ ไม่แพ็คนะครับส่งใส่ห่อมานะจอแตกนะครับผม ผมก็จะแกะให้ดูนะเนี่ยสายแพเมื่อมันแห้งนะครับตัวนี้มันก็จะหลุดออกนะครับเมื่อหลุดออกเนี่ย ตอนที่เราเปลี่ยนฟิล์มด้านหลังนะครับถ้าเราจะให้เนียบๆเนี่ยผมก็จะปลดสายนะครับ ผมจะปลดสายนะ การที่ผมปลดสายก็คือแน่นอนผมต้อง ACF ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับไม่ใช่แบบ มีอะไรก็คิดว่ามันซ่อมได้ซ่อมได้นะบางอย่างมันซ่อมได้แต่ว่าบางกรณีมันซ่อมไม่ได้นะครับ มันซ่อมไม่ได้เนื่องจากสายแพมันแตกไปแล้วนะครับเนี่ยมันแตกง่ายมากเลยนะเนี่ย นะครับ ถ้ามันแตกนะคือจบนะครับไม่สามารถทำอะไรได้นะครับผม